เอาไป
ไอติมมา ไอติมมา ทุกอย่างหยุดนิ่ง น้องพอ อนุว่าวิ่งไปไหน ไอติม พี่
เดี๋ยว
น้องพอ น้องพอใจเย็นๆลูก
ไอติม ไอติมทำไมขับเร็วอย่างนี้จะขายหรือเปล่าเนี่ย ไอติม ไอติม เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยอะ เอ้า เอ้า ผิดหวัง ไปกินในตู้เย็นแล้วก็มี
อันนี้เอาไปเลย
ไอติมเนาะแล้วไอติมอ่ะ
ไปไปไปเอาในตู้เย็นครับไป เราวิ่งกันสุดชีวิตเลยนะตะกี้เนาะ
เขาไปจอดที่ไหนอะคะ มันเป็นทางตันไหมคะ
ไม่เขาวน ไม่ใช่ไม่ตัน
อ๋อ มันทางไม่ตันด้วยเหรอ
ไปน้องพลอยเราไปกินในบ้านเรามีไอติมไป
โอ้ยถอนใจ
ถอนหายใจ เราวิ่งกันไป
บอก